หมาวัดเก่าแก่ชื่อทอง มีพฤติกรรมสุดแปลก ชาวบ้านเห็นมันจ้องมองความว่างเปล่า เห่าหอนกลางดึกเหมือนเห็นผีร้าย ทุกคนซุบซิบ กระซิบกระซาบ บ้างก็กลัว บ้างก็สงสาร แต่ไม่มีใครรู้ความจริงเบื้องหลังสายตาอันมุ่งมั่นของมัน คืนหนึ่ง ลมพัดแรงผิดปกติ ไฟในหมู่บ้านดับวูบ เสียงหวีดหวิวชวนขนลุกดังมาจากป่าช้า ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว ทองที่นอนอยู่หน้าศาลาวัดก็ลุกพรวดพราด ขนลุกชันไปทั้งตัว ดวงตาคู่คมเปล่งประกายสีแดงระเรื่อ มันเห่ากระโชกไปยังความมืดมิดเบื้องหน้าอย่างเกรี้ยวกราด ไม่ได้แค่เห็นผี แต่มันกำลังต่อสู้กับบางสิ่ง เสียงขู่คำรามของทองก้องกังวาน ไม่ใช่การเตือน แต่เป็นการขับไล่วิญญาณร้ายที่พยายามเข้ามาทำร้ายชาวบ้าน มันคือผู้พิทักษ์ลับ ฮีโร่สี่ขาไร้เสียง ที่คอยปกป้องหมู่บ้านจากเงามืดของวิญญาณชั่วร้ายทุกคืน เพื่อให้ทุกคนหลับอย่างปลอดภัยโดยไม่มีใครรู้